คลิปนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับเรื่องระบบตัวเลขฐาน นักเรียนที่เรียนรู้มาตั้งแต่ EP 1 เลย ก็น่าจะเกิดความเข้าใจเรื่องระบบตัวเลขฐานเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมีความแตกต่างจาก 4 คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือปกติเนี่ยเราจะมีเลขฐานอื่นใช่ไหมครับ มีเลขฐาน 2 ฐาน 5 ฐาน 12 แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขฐาน 10 แต่รอบนี้เราจะให้ตัวเลขฐาน 10 มา แล้วให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนเป็น ระบบตัวเลขฐานอื่น อย่างข้อนี้จะเป็นตัวเลขฐาน2นะครับ คราวนี้คุณครูก็อยากจะพูดคุยกันนิดนึงก่อนนะครับ เวลาเราเห็นเลขปกติอย่างเงี้ยครับ เลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราไม่ได้ห้อยฐานไว้ แต่ให้เรารู้ว่ามันคือฐาน 10ครับ เราไม่ได้ห้อยฐาน 10 ไว้ แล้วนักเรียนจำได้ไหมครับว่า คุณตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยครับ EP 1 เลย คุณครูจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วเวลาเราเห็นเลขฐาน 10 เนี่ย เราสามารถกระจายนะครับ เป็นเลขฐาน 10 ก็คือเหมือนกับกระจายให้เห็นได้ หลักการเนี่ยก็จะเหมือนกันกับการกระจายฐาน 2 ให้กลายเป็นฐาน 10 การกระจายฐาน 5 ให้กลายเป็นฐาน 10 เช่นเดียวกัน ก็คือคุณครูจะบอกว่าดูซิมันมีเลขกี่ตัวนะครับ พอมันมีเลข 2 ตัวใช่ไหม แสดงว่ามันมี 2 วงเล็บที่กำลังบวกกันแน่เลยนะครับ 2 ตัวนี้มันคือฐาน 10 อยู่ใช่ไหม แต่เขาไม่เขียน เราอยากจะแปลงให้เป็นฐาน 10 ก็คือจากฐาน 10 เป็นฐาน 10 แสดงว่ามันมีการคูณ 10 อยู่แน่เลยนะครับ แล้วเราก็เอาแต่ละตัวนะ ตัวหน้าเป็นตัวเลข 5 ก็เอา 5 มาใส่ ตัวหลังเป็นเลข 7 ก็เอา 7 มาใส่ และ เลขชี้กำลังนะครับ เริ่มต้นจาก 0 เนาะ ไล่จากขวามือไปซ้ายมือนะครับ 0 แล้วก็ 1 เพราะฉะนั้น5คูณ10เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นยกกำลัง 1 เนาะ อันนี้7คูณ10 ก็จะเป็นยกกำลัง 0 นะครับ เราก็จะได้5คูณ10 ก็คือ 50 นะครับ บวก7คูณ10กำลัง 0 ได้ 1 เนาะ ตรงนี้ได้ 1 7คูณ1ก็ 7 ก็เลยได้ 57 นะครับ ก็ยังตรงกันอยู่ดีเนาะ ตรงกัน ก็คือนี้เป็นการกระจายเลขฐาน 10 เป็นฐาน 10 เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้รอบนี้เราจะ เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 2 เอายังใช้วิธีเดิมอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วนะครับ มันจะเป็นเมื่อกี้เป็นการกระจายด้วยดูว่ามีกี่ตัวใช่ไหมครับ ดูว่ามีกี่ตัว แล้วเราก็กระจายเป็นวงเล็บที่คูณกันอยู่นะครับ ที่คูณกันอยู่ โดยถ้ามันเป็นฐาน 10 ก็จะต้องมีการคูณ 10 เนาะ ถ้าอันนี้เป็นฐาน 2 แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเป็นฐาน 10 ก็จะต้องมีการคูณ 2 แต่รอบนี้มันเป็นฐาน 10 กลายเป็นฐาน 2 จำง่ายๆนะครับ เราจะแปลงเลขฐาน 10 ให้กลายเป็นฐานอะไร ให้หารด้วยเลขนั้นครับ อยากให้กลายเป็นฐาน 2 ก็หารด้วยเลข 2 ครับ หารสั้นนะครับ หารสั้น อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าหน้าตามจะเป็นยังไงนะครับ เราก็สมมุติว่าไม่ได้สมมติ 57 เลข 57 เลยนะครับ เราจะแปลงให้เป็น ฐาน 2 เนาะ เราก็หารด้วย เลข2นะครับเราก็หารด้วยเลข2นะครับโดยใช้วิธีหารสั้นนะครับยังจำวิธีหารสั้นได้หรือเปล่าครับนักเรียนยังจำวิธีหารสั้นได้หรือเปล่าก็ หารปกติเลย <laughs> คือค่อยๆหารไปเหลือเศษก็เขียนเศษไว้ด้วยนะครับใครที่จำไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวทบทวนได้นะครับทบทวนได้2คูณ2คูณอะไรได้57เอาทีละตัวเลย2คูณอะไรได้5นะครับก็2คูณ2เนาะ2คูณ2ได้4นะครับ5ลบ4เหลือ1เนาะ2คูณอะไรได้17หรือใกล้เคียงที่สุดก็2คูณ8ได้16นะฮะ17ลบ16ก็เหลือเศษอะไรครับ อันนี้เหลือ เศษ1นะครับเหลือเศษ1ต่อไปก็หารต่ออีกนะครับหารต่ออีกด้วยแม่2เช่นเดิม2คูณ1ได้2 2คูณ4ได้8นะครับรอบนี้ไม่มีเศษเลยเพราะฉะนั้นมันก็คือคำว่าไม่มีเศษก็คือเศษ0นะครับต่อไปหารอีกนะครับด้วย2เช่นเดิมเพราะอย่าลืมเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นฐานอะไรครับฐาน2เนาะก็ใช้2หารนะครับ ก็2คูณอะไรได้14ก็2คูณ7นะครับ2คูณ7ได้14มีเศษไหม ไม่มีเศษก็คือเศษ0นั่นเองถ้าไม่มีเศษนะครับต่อไป7ก็หารด้วย2เช่นเดิม7คูณ2คูณอะไรได้7แล้วก็2คูณอะไรครับ2คูณ3ได้6เนาะ6 7ลบ6ก็เหลือเศษ1นะครับแล้วก็ต่อไปหารด้วย2อีกก็2คูณ1ได้2เนาะ3ลบ2ก็เหลือเศษ1นั่นเองนะ3ลบ2ก็เหลือเศษ1นะครับจบแล้วนะฮะหลังจากนั้นเรานะครับจะเรียงลำดับจากล่างขึ้นไปบนนะครับจากล่างขึ้นไปบนนะครับขึ้นไปบนแบบนี้นะครับ นี่จากล่างขึ้นไปบนแบบนี้นะครับเราจะนำเลขแต่ละตัวครับนำเลขแต่ละตัวนี่นะครับ ที่ครูระบายสีเลยนะครับจากล่างขึ้นไปบนนะครับนำเลขแต่ละตัวนี้มาเขียนเรียงกันครับมาเขียนเรียงกัน นะเดี๋ยวคุณครูคั่นนิดนึงเอามาเขียนเรียงกันนะครับ เอามาเขียนเรียงกัน ก็จะได้อะไรครับ1 1 1 1 3ตัวเนาะเดี๋ยว1 1 1 1 3ตัวนะครับแล้วก็0 0 1นะครับเราก็เอามาเขียนเรียงกันก็จะได้ เดี๋ยวเขียนเป็น57นี้ให้ดูก่อนด้วยได้เลยนะ57ฐาน10นะครับ มันก็จะเท่ากับ1 1 1 1แล้วก็1อีกตัวหนึ่งแล้วก็0 2ตัว แล้วก็1นะครับซึ่งตรงนี้มันคือฐานอะไรครับฐาน2แล้วนะครับฐาน2แล้ว นั่นเองเราก็ระบายสีให้ดูนิดนึงว่าเนี่ยคือคำตอบของเรา1 3ตัว0 0แล้วก็1แล้วก็เป็นฐาน2นะครับก็ได้คำตอบแล้วเรียบร้อยนะครับแค่นี้เลยคราวนี้ เวลานักเรียนเห็นคำถามอย่างเงี้ยครับจงเขียน57ให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน2นักเรียนเอาเลข57ซึ่งเป็นฐาน10นะครับ แล้วก็หารด้วย2เนาะก็คือฐาน2ก็หารด้วย2ฐาน3ก็หารด้วย3นะครับเราค่อยๆหารไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นักเรียนก็เอาตัวเลข ที่สุดท้ายแล้วเวลาเราหารจบแล้วครับก็เอาเนี้ยไล่จากล่างขึ้นบนมาเขียนเรียงกันแล้วก็ห้อยด้วยเป็นฐาน2ได้เลยคราวนี้เราอยากจะลองตรวจคำตอบดูหน่อยไหมครับว่าเอ๊ะเราเรียนรู้มาแล้วนี่ว่าเราเปลี่ยนจากฐาน2กลายเป็นฐาน10อ่ะเราเรียนรู้มาแล้วว่ามันเปลี่ยนอย่างไร จำได้ไหมครับคลิปก่อนหน้านี้เราเรียนรู้มาแล้วว่าเราเปลี่ยนจากฐาน2เดี๋ยวคุณครูเขียนนิดนึงนะครับเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน จาก ฐาน2ให้กลายเป็น ฐาน10นะครับให้กลายเป็นฐาน10เราเรียนรู้มาแล้วเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ในข้อนี้นะครับเราจะลองเปลี่ยนคำตอบของเราย้อนกลับไปเป็นฐาน10ดูซิว่ามันตรงจริงไหมนะครับงั้นเราก็ เอาเลขมาเขียนเลยนะครับคุณครูขออนุญาตขยายนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวไม่พอนะครับ เราก็เอาเลขของเรามาเขียนเลยนะครับเอาเลขของเรามาเขียน ชื่อ โอเค พอไหม ก็คือมันคือ1 3ตัวเนาะก็คือ1 1 1 1แล้วก็0 0แล้วก็1ห้อย2ใช่ไหมครับมันมีเลขกี่ตัวครับหลักการของเราเหมือนเดิมเลย1เรากำลังจะเปลี่ยนจากฐาน2เป็นฐาน10เนาะเพราะฉะนั้นมันคือการกระจายออกแล้วก็คูณแต่ละวงเล็บจะคูณด้วย2เนาะเพราะเปลี่ยนจากฐาน2นะครับเป็นฐาน10จะคือกระจายออกมานะครับมันจะมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6มี6ตัวเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมด6วงเล็บนะครับ6วงเล็บคุณครูขออนุญาตเขียนเล็กนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน ไม่พอนะครับ1นะครับ2 3พอไหมเนี่ย ขออนุญาตเล็กกว่านี้อีกนะครับขออนุญาตเล็กกว่านี้อีก1นะครับ2 3 4 5นะครับโอเค อันหลังอาจ จะนิดนึงนะครับ แล้วก็6นะครับแล้วเราก็ใส่ไปทีละตัวเลยครับนักเรียนใส่ไปทีละตัวเราจะได้เลขอะไร1คูณนะครับ1คูณ2เขียนไว้ก่อนเดี๋ยว เขียน1คูณ2เขียนแต่ละอันคูณไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่เลขชี้กำลังก็ได้เดี๋ยวเราใส่ทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น1คูณ2อันนี้ก็1คูณ2นะครับสังเกตว่ามันมี1 3ตัวนะคุณครูก็1 3ตัวไล่ไปปกติเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น0คูณ2 0คูณ2แล้วก็1คูณ2นะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วเลขชี้กำลังล่ะคุณครู ก็อันนี้กำลัง0อันนี้กำลัง1อันนี้กำลัง2อันนี้กำลัง3อันนี้กำลัง4และตัวนี้กำลัง5นะครับก็ไล่ไป ชึบแล้วก็ใส่เลยอันนี้กำลัง5 4 3 2 1แล้วก็0นะครับไม่งงนะครับนักเรียนเดี๋ยว1แล้วก็0นะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็คุณครูขยายได้ละบรรทัดนี้น่าจะไม่ยาวมาก ก็2กำลัง5ได้เท่าไหร่ครับ2กำลัง5 2กำลัง5เนี่ยตรงเนี้ยมันคือ2คูณกัน5ครั้งนะ2คูณกัน5ครั้งนะครับ2 2 4 2 2 4เนาะ4 2 8 4คูณ8 32นะครับเพราะฉะนั้น2กำลัง5ก็คือ32อันนี้ก็จะได้เป็น1คูณ32ก็ได้32นะครับบวก2กำลัง4นะครับ2กำลัง4ได้เท่าไหร่ ตัวนี้นะ2คูณกัน2กำลัง4ตัวนี้นะครับก็คือ2คูณกัน4ครั้งนะครับก็จะได้2 2 4 2 2 4 4คูณ4 16นะครับอันนี้จะได้16บวก2กำลัง3ได้อะไรครับ2 2 4 4 2 8เนาะได้8บวก0บวก0นะครับ0คูณอะไรก็ได้0นะและบวก1นะครับ นักเรียนช่วยกันบวกเลยครับ32บวก16บวก8แล้วก็บวก1นะครับ ได้57ตรงกันจริงด้วยนะครับตรงกันจริงๆด้วยนะครับเห็นไหมครับนักเรียน ฐาน2นะครับตอนแรกเนี่ยเรามีฐาน10เนาะให้แปลงเป็นฐาน2เราได้เลขนี้ขึ้นมาที่เป็นฐาน2เราเอาเลขฐาน2เนี้ยมาแปลงกลับเป็นฐาน10ก็ได้57ตรงกันนะครับลองบวกดูนะครับนักเรียนลองบวกดูตรงกันเลยนะครับวิธีการก็เหมือนกับ4คลิปที่ผ่านมาในการแปลงเลขฐานอื่นๆให้เป็นฐาน10นะครับแปลงจากฐาน2ฐาน3ฐาน4ให้เป็นฐาน10ก็ใช้หลักการกระจายออกมาอย่างนี้นะครับแต่พอเราจะแปลงจากฐาน10ให้เป็นฐานอื่นๆเราจะใช้การหารนะครับด้วยถ้าเป็นฐาน2เราก็เอา2มาหารเนาะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปคุณครูก็จะให้เห็นตัวอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นอีกด้วยนะครับนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นแน่นอนในเรื่องของระบบตัวเลขฐานที่อาจจะบางคนอาจจะเคยงงหรือว่าเคยไม่เข้าใจมาก่อนก็ตาม4คลิปที่ผ่านมานักเรียนน่าจะเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นละพื้นฐานในการแปลงจากเลขฐานต่างๆเป็นฐาน10เดี๋ยวตอนต่อจากนี้ไปเราก็จะเริ่มเห็น การแปลงจากเลขฐาน10เป็นฐานต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมี <coughs> บางข้อเนี่ยจะมีความซับซ้อนด้วยก็ ฝากติดตามคลิปใน playlist ชุดระบบตัวเลขฐานด้วยนะครับสำหรับข้อนี้ก็เห็นทั้ง ตอนแรกที่เราแปลงจากฐาน10เนาะกลายเป็นฐาน2และคุณครูตรวจคำตอบให้ดูด้วยว่าเมื่อเราได้ฐาน2มาแล้วเนี่ยเราแปลงกลับเป็นฐาน10ยังได้เลขเดิมไหมปรากฏว่ายังได้เลขเดิมนะครับด้วยวิธีการนี้เลยนะก็คือวิธีการที่เราได้เรียนรู้มา4คลิปแรกนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับช่วยให้นักเรียนเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะทำคลิปอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ